สวัสดีค่ะ ดูค่ะ พาทุกคนเข้ามาดูนะคะ นี่คือเราทาสีใหม่นะคะ เลือกสีเองนะคะ ข้าวของเรายังไม่ได้จัด เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่ช่างเข้ามาวางให้เราไว้เฉยๆนะคะ คือ เราต้อง มาทำใหม่ทั้งหมดนะคะ พวก อย่างนี้นะคะ รูปภาพนะคะของในหลวงของเรานะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ แม่เพนก็จะต้องคือก่อนหน้านั้นจะวางอยู่ตรงนี้เนาะทีนี้เราให้ช่างช่วงที่เราไม่อยู่เดือนนึงเราให้ช่างมาทำร้านให้ใหม่นะคะ ก็คือแบบ เรา ทาให้เขาทาสีให้ใหม่ แล้วก็ จะต้องพังผนังออกนะคะเพราะก่อนหน้านั้นผนังน่ะจะไม่ได้เรียบแบบนั้นนะคะ ผนังจะมีแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือพี่คนเก่าเขาทำไว้มันจะแบบวางโต๊ะไม่ได้เยอะนะคะทีนี้แม่เพนก็เลยช่วงเวลาที่1 เดือนที่เราไม่อยู่ เราคิดว่าเราสามารถที่จะเอาช่างนะมาทำให้เสร็จไปเลยในช่วงที่เราไม่อยู่มันก็ จะทำสะดวกกว่านะคะ กว่าที่เราจะเปิดร้านนี่นะคะ เดือนหนึ่งมันก็ จะเสร็จนะคะ ทีนี้แม่เพนก็เลยจ้างช่างมาทำแล้วก็ให้เขาทาสีใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั่วร้านเลย เลือกสีไม่รู้ว่าสีสวยหรือเปล่านะคะ ทุกคนเลือกโทนสีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็โทนสีเหลืองผสมสลับกันนะคะ ไม่รู้ว่าแม่เพนเลือกถูกหรือเปล่านะ แต่ว่า ในตัวของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีเหลืองกับสีฟ้า สีแดงอะไรประมาณนี้นะคะ สีขาวประมาณนี้นะคะ เราก็จะเลือกโทนแบบนี้ รูปภาพทั้งหมดนะคะ ช่างเขาไม่แปะให้เรานะคะ เราช่างเขาขนออกนะคะ เพราะว่าเขาต้องขนออก เพราะเขาจะทาสีใช่ไหมคะเขาก็ต้องขนออก ทีนี้พอเขาขนออกแล้วเนี่ย เขาทำเสร็จเขาก็ไม่เอาเข้าให้เรานะคะ ก็อยู่ในสภาพนั้นเลย ทีนี้แม่เพ็ญกลับมานะคะ กลับมาก็ต้องรีบมาดูร้านก่อนเลยนะคะ เพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานนี้นะทุกคน กลับมาต้องรีบมาดูร้านก่อนว่าร้านเราเป็นยังไงนะคะเขาช่างเขาทำสีแล้วเขาเป็นแบบไหนเขาพังผนังออกไปเป็นยังไงบ้างนะคะ รีบมาดูเลยนะคะ ง่วงก็ง่วงนะคะ ตอนนี้เหนื่อยก็เหนื่อย เพราะว่ามากับเด็กๆนะคะ น้องโทนี่ <laughs> หนักมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องอุ้มน้องทางตลอดทั้งไฟเลยนะคะ ตลอดทั้งการเดินทางเลยนะคะ มีปัญหาช่วงที่ช่างเขา พังผนังนะคะ ทุกคนแล้วมันพังไปโดน ผนังอีกด้านหนึ่งของร้านข้างๆ ซึ่งเป็นร้านชูชินะคะ ของร้านของคนเกาหลีนะคะ ทีนี้ก็ เจ้าของร้านเขาก็เดินมาหาเราแล้วก็ เราก็พูดคุยอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะตอนแรกเขาก็ไม่พอใจที่เราพังทะลุไปหากำแพงของเขานะคะ ทีนี้เราก็ขอโทษไปแล้วก็เราก็ พูดขอโทษขออะไรเขาไปเขาก็เป็นคน nice หรือว่าเป็นคนดีคนนึงอะค่ะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่กับเขาเขาก็จะ เอาพวกชูชิเอาอะไรมาให้เราประจำนะคะ ชงกาแฟมาให้เชฟข้างหลังประจำนะคะ ก็แกก็ไม่ได้ถือสาอะไรแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไป นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่เพ็ญให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็จะอธิบายไปด้วยว่าแม่เพ็ญทำอะไรบ้างนะคะ ว่าฝุ่นข้างบนเยอะมากๆเลยนะคะ ฝุ่นข้างบนนั้นนะคะ ข้างบนพระประธานที่เป็นหลังคานะคะ เยอะมากๆแล้ว เพราะว่าเขาพังผนังตัวนี้ออกทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนผนังที่เขาทาสีใหม่เนี่ย เมื่อก่อนมันจะยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ยื่นออกมาแบบ ข้างๆที่ต๋องแกนั่งนะคะ ทีนี้เราพังออกไปนะคะ ถ้าใครได้ติดตามแม่เพ็ญก็จะเห็นนะคะ เห็นในวิดีโอภาพเก่าๆนะคะ วิดีโอเก่าๆว่า ผนังตรงนี้มันจะมียื่นออกมา แล้วมันกั้นไว้มันทำให้เสียพื้นที่ แม่เพ็ญก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนนะคะ อยากจะเปลี่ยนแล้วก็ พังออกมาเลย แล้วก็เราก็ทำสีใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาทำความสะอาดหลังจากที่ช่างเขาทำเพราะเขาไม่ได้ทำความสะอาดให้เราเลยนะ เราต้องมาทำความสะอาด cleaning big cleaning เลยล่ะทุกคนคือ แบบต้องทำแบบทุกอย่างเลยเพราะฝุ่นเขาเยอะมากจับตามโต๊ะตามอะไรของพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตามท่อแอร์เนี่ยดูค่ะ เดี๋ยวแม่เพนซูมให้ดูนะคะ จับตามท่อแอร์ดูค่ะ ฝุ่น เต็มมาก คือเราต้องแบบไปหา ซื้อที่เป่าฝุ่นออกมาดูดฝุ่นออกมา แล้วก็เราต้องใช้บันไดตัวสูงปีนขึ้นไป พรุ่งนี้เราจะเริ่มทำความสะอาด เราจะเปิดวันอังคารนะคะ เรามีเวลาอยู่3วันที่จะมาทำความสะอาดนะคะ ในร้าน มันไม่ใช่โดนแค่ตัวข้างในนี่นะคะ ทุกคน ไม่ใช่โดนแค่ตัวข้างในที่ลูกค้านั่งนะคะ ข้างหลังเต็มเลยค่ะ ขนาดเราปิดประตูตรงนี้นะคะ ข้างหลังก็เต็มนะคะ คือฝุ่นเยอะๆจริงๆนะคะ ช่างเขามาทำนี่เขาต้องใส่แมส 2-3 ชั้นนะคะ เพื่อป้องกันเนี่ย อย่างเราปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราปิดประตูไว้อย่างนี้เสร็จแล้ว ช่างเขาจะมีตัวพลาสติกของเขามาครอบไว้อีกด้วยนะ แต่มันก็ไม่อยู่ค่ะ ไม่อยู่นะคะ ก็จับตามถ้วยชามเราอะไรพวกนี้เลยค่ะ เนี่ยตามอย่างเงี้ย คือมีแต่ฝุ่นไปหมด เราจับตามอย่างเงี้ย มีแต่ฝุ่นเลยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยต้องมาคลีนอย่างใหญ่เลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ อีก3วันเรามีเวลาเหลือ3วัน เราต้องมาทำความสะอาด เยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แก้วเกิลพวกนี้เราต้องเอาเข้าเครื่องล้างจานให้หมดนะคะ ทำไมแม่เพนถึงเลือกทำช่วงเวลาตัวเองไม่อยู่ เพราะมันสะดวกกับช่างด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำพื้นนี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ สีพื้นคนละสี อันนี้จะเป็นสีไม้ใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้จะไม่ใช่กระเบื้องแท้ จะเป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้อะไรนะพี่ต๋อง ไม้บาเก้เนาะบ้านเราเนาะเนี่ยค่ะ แล้วเวลาโดนน้ำน่ะเขาจะพองตัวขึ้นมานะคะ ตัวนี้ พองตัวขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้ตัวแผ่นตัวไม้ตัวนี้กระเด็นขึ้นออกมา แล้วก็ชำรุด เราก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนระหว่างตรงนี้นะคะ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เคาน์เตอร์ตรงนี้ จะเป็นลายไม้สีดำลายกระเบื้องเลยนะคะ ตัวนี้เราเลือกเป็นกระเบื้องเลยค่ะทุกคน สาเหตุอะไรที่แม่เพนเลือกเอากระเบื้องมาใช้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ล้างแก้วหรือว่าล้างหรือว่าเราใช้น้ำประจำนะคะ ตรงนี้ข้างนอกเด็กเสิร์ฟเขาจะใช้น้ำตรงนี้ประจำแล้วเวลาน้ำมันหล่นลงข้างล่างใช่ไหมคะ ไปโดนไม้ปาเก้เนาะมันก็ทำให้ไม้พองขึ้นมา พอพองแล้วมันก็ชำรุดนะคะ ทีนี้ แม่เพนก็เลยเปลี่ยนเป็นกระเบื้องนะคะ ใส่เป็นกระเบื้องมาแทนเลยนี่คือกระเบื้องนะคะ แต่เป็นลายไม้เฉยๆนะคะนี่ เป็นกระเบื้องอย่างหนาเลยทีนี้ค่ะ น้ำหล่นใส่อะไรโดนหล่นใส่ก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะไม่มีปัญหาแล้ว ให้ ช่างเขาทำให้เฉพาะช่วงนี้นะคะ นี่ คือเป็นกระเบื้องหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมา จัดแต่งร้านใหม่แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าทุกอย่างช่างเขาเอาลงมาหมดแล้ว เราก็ต้องมาติดรูป ติดอะไรของเราที่เราจะตั้งโชว์ หรือเราจะ จัดแต่งร้านของเรานะ <laughs> ดูสิ ดูสภาพสิ ทุกคนดูสิ เขานึกอยากวางยังไงก็วาง เขาไม่สนใจเลยนะคะ ว่าข้าวของเราเนี่ย จะพังหรือไม่พัง เขาวางแบบ <laughs> เนี่ยค่ะ อย่างเนี้ยเราก็ต้องมา ซื้อ เราก็ต้องมีสว่านมาเจาะข้างบนเพื่อที่จะวาง อันนี้เป็นที่วางสำหรับเรือตัวนี้นะคะ เรือสำเภาของเรา รูปภาพนะคะ เนี่ย รูปภาพเราก็ต้องแบบ หาที่เจาะ แล้วก็ทำใหม่ทีวี อันนี้ก็เป็นทีวี เขาปลดมาจากข้างบนตัวนั้น เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็ไม่เอาขึ้นให้เราค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ผ้าลายไทยนะคะ ที่แม่เพนไปใส่อัดกรอบเรียบร้อยนะคะ กรอบตัวนี้แม่เพนมาใส่ที่นี่นะคะ แม่เพนมีแค่ผ้าแล้วก็เอาไปให้เขาใส่อัดกรอบเรียบร้อย ตัวนี้จะ ใส่กรอบเสร็จเรียบร้อยอยู่ที่800เหรียญนะคะ เนี่ยตัวนี้ แพงมาก แต่ลูกค้าก็ชมเยอะนะคะ ลูกค้าชมว่าสวย เนี่ยค่ะทุกคนพรุ่งนี้เราก็เลยจะต้องมาเริ่มทำใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ในร้านจะต้องมาทำความสะอาด จะต้องมาติดรูปภาพ จะต้องมาใส่ทุกอย่างที่เราจะตกแต่งร้านนะคะ ว่าเราจะตกแต่งแบบเดิม หรือว่าเราจะตกแต่งแบบใหม่นะคะ เราก็จะต้องมาทำพรุ่งนี้แม่เพนก็จะให้เด็กๆ ทั้งเด็กหน้าร้านนะคะ ให้เด็กหน้าร้านแล้วก็ให้พี่ที่ทำอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่เขยนะคะ มาช่วยกันทำความสะอาดพรุ่งนี้นะคะ แต่วันนี้แม่เพนหลังจากที่แม่เพนออกจากร้านไปนี้ แม่เพนก็จะวิ่งไปซื้อของนะคะ ก็จะเป็นพวกผักนะคะ จะเป็นพวกผักต่างๆ พวกหมูพวกไก่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องเอามาเตรียม เพราะก่อนหน้าที่เราจะปิดเรา คือไม่มีอะไรเลยนะคะ ทุกคน เราคลีนให้หมดเลย หมดตู้เลยนะคะ ไม่มีเหลือในตู้เย็นเราแล้วนะคะ เราเอาไปให้ร้านอื่น หรือว่าเอาไปฝากคน เอาไปแจกคนอื่นเลย เพราะว่าเราไม่อยู่เดือนนึง คือเราก็เก็บของไม่ได้นะคะ ทุกคน อย่างวันนี้เพนกับพี่ต๋องพอมาถึงเราก็ต้องมาทำน้ำซอสทิ้งไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว เราเหลือเวลาแค่3วันอาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่าเราเปิดวันอังคาร แล้วทีนี้เราก็ต้องเตรียมของนะคะ ร้านทั้งร้านเนาะทุกคนเนาะ การเตรียมของในร้านอาหารนี่มันหลายอย่างมากจริงๆนะคะ ยิ่งเราหยุดไปยาวมากอย่าง1เดือนเต็มเนี่ยนะคะ เราต้องมาเตรียมของเยอะใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสผัดไทยนะคะ ซอสกลางไว้สำหรับผัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสน้ำจิ้มต่างๆนะคะ เพราะว่าเราเอาทิ้งหมดเลย เราจะไม่ใช้ของเก่า เพราะมัน1 เดือนเรามันก็ใช้มันนานไปนะคะ เราจะเอาของเก่ามาใช้ไม่ได้ เราเททิ้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่เพนจะออกไปซื้อของแล้วนะคะ ยังไงก็ รอติดตามนะคะว่าไปซื้อของกลับมาแล้วเราจัดของจัดร้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่เพนจะอัปเดตอีกทีนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าพวกเราจัดร้านกันยังไงสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ